และตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการเอาตัวรอดแบบโคตรง่าย <laughs> สร้างไม่เยอะด้วยทุกคนสร้างไม่เยอะแค่แบบ สร้างเตียง4หลังนะครับช่วยเด็ก4คน แล้วก็ออกฟาร์มเหล็กอีกนิดๆหน่อยๆทุกคนนะครับได้แล้วนะครับ99 คืนแบบชิวๆ 1,000 คืนแบบโคตรตึงนะครับแล้วเหมือนเดิมทุกคน ID นี้เป็น ID ที่พี่ได้รับมาจากร้านโอริกไก่ตันทุกคนนะฮะมันมีเพชรอยู่ในตัวประมาณ 2,500 เพชรเดี๋ยวพี่จะเอามาปั้นให้มันได้ 1,000 คืนบวกๆแล้วก็เอามาแจก FC คนดูละกันนะครับก็พยายามรับชมคลิปให้จบรับชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่นิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาตัวรอดกันได้เลย มาครับตัดไม้เตรียมก่อฟืนเตรียมก่อไฟคนดู ตัดไปตัดไปนี่คือขวานแอดมินเลยนะเว้ยตัดไม้ทีละ1ฮิต1ฮิตนะฮะ อ่ะใส่เข้าไปก่อฟืนก่อไฟไปทุกคน กองไฟเลเวล3เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราสร้างแผนที่วางตื้มลงไปให้เรียบร้อย อ่ะกองไฟเลเวล2แล้วฮะ achievement ก็เด้งแล้วตอนนี้ โอเคกองไฟเลเวล3มาวางแผนที่ลงไปทุกคน แมะเข้าให้ทุกคนไปย่างเนื้อนะฮะเอาให้ท้องอิ่มก่อนตอนนี้แล้วเราค่อยออกฟาร์มกัน คือจะบอกว่าตอนนี้คือแบบแม่งแหลกมากนะครับมีใครเป็นมั่งเมื่อวาน มาขึ้นบ้านมาแล้ว โอเค เปิดกล่องดิกล่องไปแล้วโอ้กล่องใบแรกเป็นเสื้อว่ะทุกคน ออกฟาร์มต่อนะฮะตอนนี้เอ้ยนี่ไงวิทยุเฮ้ยศพหมาเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิตัวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลุมดิอย่าลุมดิ ลุมไม่สู้นะครับจังหวะนี้เดี๋ยวขึ้นแทงน้ำก่อน <laughs> ขึ้นแทงน้ำก่อนโอ้โหกระเป๋าเต็มแล้วทุกคนคืนแรกมันก็จะฟาร์มลำบากหน่อยนะถ้าเราเปิดกล่องแล้วแบบดวงเราไม่ได้กระเป๋าอ่ะ อ่ะ อีกกล่องนึง โอ้โหไฟฉายอันใหญ่ว่า อยากได้เป็นกระเป๋ามากกว่านะตอนนี้อ่ะฮะกองไฟเราเลเวล3นะฮะ มาโอ้โหได้เชื้อเพลิงมาอันเดียวเองนะฮะ โอเคกองไฟเลเวล4นี่ไงมาแล้ว เอาเท้ากระต่ายแลกเป็นกระเป๋าออกมาทุกคนตอนนี้กระเป๋าเรามี15ช่องนะครับอ่าฮะเปิดกล่องต่อได้ bandage กล่องต่อมาโอ้โหหอกอ่าฮะหอกก็เอาวะเก็บมาด้วยทุกคนทานเทิร์นนะฮะ <laughs> ไปเปิดต่ออุ้ยกล่องปฐมพยาบาลอันใหญ่ อ่าฮะ ใส่ฟืนใส่ไฟให้เรียบร้อยอันนี้ กระเป๋าเรามี15ช่องนะครับสบายขึ้นเยอะบอกเลยทุกคน อ่าฮะเวล5ปะโอ้โหไม่ถึงว่ะขาดอีกเยอะเลยนะครับ ย่อยไปอันไหนบดได้บดอันไหนเผาได้เผา ฮะฟาร์มต่อเขาดูเฮ้ยเหล็กเดี๋ยวไอโบตามหลังเพียบเลยตอนนี้ เก็บ โอ้เข้าไม่ได้ดูไอโบ <laughs> ไอโบใจเย็นโบ โอเค ไมโครเวฟเก่าๆนะฮะเมื่อสักครู่ วิ่งต่อเกือบตุยแล้วอะไป กินเค้กไปนะฮะ ฮะถังน้ำมันพัดลมเฮ้ยกระสุน เปิดกล่องดูดิว่าได้อะไรกล่องนี้ แมะเข้าไปโอ้โหลูกโม่ว่ะ ไปเอ้ยเราเจอแล้วนะครับสำหรับ ร้านทำอุปกรณ์ <laughs> ใช่ว่าเรียกกันว่าอะไรดีวะเนี่ยเรียกไม่ถูกนะฮะ แล้วก็ dungeon อยู่ตรงนี้ทุกคนวิ่งไปหน้า dungeon หน่อยนะฮะมันจะได้ขึ้นรูปแผนที่นะฮะ มากับฐานโอเคใส่เข้าไป น่าจะเลเวล5นะ5ไหมทุกคนคิดว่า5ไหมน่าจะ5แหละมีฐาน3ก้อนนะ5แหละ โอเคกองไฟเวล5แล้วฮะ ออกฟาร์มกันต่อยาวๆพี่กวางโอ้โหโชคดีนะครับคือมันเป็นจังหวะประจวบเหมาะที่เราอุ๊ยโดนตบที่เรากระโดดขึ้นต้นไม้พอดีไงทุกคน แล้วกวางมันวาร์ปมาตรงหน้าพอดีนะครับเกิดตรงหน้าพอดี เปิดต่ออุ้ยเสื้อเหล็กมาตอนนี้กองไฟเราเลเวล5อย่างที่บอกเซิร์ฟมัน lag ๆทุกคนเดี๋ยวเรามาลองถือไรเฟิลสัก3กระบอกแล้วกันนะฮะตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลัทธิบุกว่ะ ฮะวางลงไปแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวไม่ได้ นี่ไงเห็นไหม ในตัวเรามีไรเฟิล3กระบอกเขาดู เงื่อนไขคือเซิร์ฟต้อง lag นะฮะ <laughs> อ่ะมาทำกองไฟเวล6ดีกว่าทุกคน กองไฟเกือบเวล6ว่ะ ฮะท้องหิวนะฮะล่าน้องต่ายแป๊บ กินเนื้อต่ายประทังชีวิตก่อนตอนนี้ ไอโบมาดิเรามาเริ่มช่วยเด็กกันดีกว่าทุกคน การช่วยเด็กคือแบบง่ายสุดแล้วนะครับเด็กคนที่1กับเด็กคนที่2คือมันเป็นไอโบไงมันไม่ใช่หมีไงทุกคนเราสามารถเอาหอกเนี่ยมาตีวนแบบนี้ได้นะครับดูความแหลกของเซิร์ฟเวอร์ดิ เห็นปะ มาเก็บกุญแจแล้วก็ไปช่วยเด็กกันเด็กคนที่1นะฮะ กลับบ้านกับพี่น้อง เดี๋ยวพี่จะพาไปกินดีอยู่ดีนะฮะในฐานที่มีกองไฟกองใหญ่กองโต <laughs> แล้วก็จะสร้างเตียงให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กคนที่2กันทุกคนเด็กคนที่2ไม่รู้อยู่ไหนนะครับก็มาคุยกับบอร์ดแล้วกัน มันบอกทิศทางบนเข็มทิศแล้วฮะมา ไอโบอัลฟานะฮะ ก็ยังง่ายเหมือนเดิมอ่ะเห็นปะมันไม่ได้ยากนะฮะไม่ต้องเปลืองกระสุนด้วย ฮะทุบไปดิทุบไปทุบไปทุบทุบ โอเคสวยเลยพี่ชายมาน้องกลับบ้านกับพี่ โอ้โหนกว่ะแล้วในขณะที่แบบว่าเรากำลังวิ่งกลับบ้านนะครับมันมืดพอดีไงนก นั่นไงนกก็ว่าแล้วนะครับได้ยินเสียงนก หูพี่ไม่ได้ฝาดนะฮะ เอาเดจำเดแล้วแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยฮะเฮานก มา เปิดปิดปิดนะฮะ <laughs> ติดปะติดปะ โอ้หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว โอเคกลับถึงฐานอย่างปลอดภัยหายห่วงทุกคนกองไฟเราเลเวล6เรียบร้อยนะ เด็กคนที่2กลับถึงฐานอย่างปลอดภัยหายห่วง100%นะครับไร้รอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น <laughs> ปะเราไปช่วยเด็กคนที่3กันต่อดีกว่าทุกคนเด็กคนที่3อยู่ใส่เนาะโอเคมันให้ไปทางนู้นนะฮะปะเราไปหาเด็กคนที่3นี่ฮะเด็กคนที่3ของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองมีหมี2ตัวนะครับในการเฝ้าเด็กคนนี้นะฮะเราก็จัดการแบบง่ายๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปืนในตัวของเรานะครับมีทั้งไรเฟิล2กระบอกแล้วก็ปืนลูกโม่อีก1กระบอกทุกคนสับยิงกันแบบรัวๆนะฮะเฮ้ย ดูเด็เห็นปะ ง่ายปะโอ้โหง่ายกว่านี้ไม่น่าจะมีนะฮะนอกจากจะเป็นอาชีพไซบอร์กแล้วก็ มีปืนเลเซอร์กับถือไรเฟิลอีก2กระบอก ฟ้าเกือบผ่าโดนเรานะ ฮะเข้าไปช่วยเด็กทุกคน นี่ฮะเด็กคนที่3ป่ะกลับบ้านน้อง โอเคและเด็กคนที่3ก็กลับถึงฐานอย่างปลอดภัยทุกคน และตอนนี้นะครับเราพร้อมที่จะช่วยเด็กคนที่4แล้วเว้ยเดี๋ยวเติมเชื้อเพลิงก่อน <laughs> เติมเชื้อเพลิงก่อนเลย ป่ะ เด็กคนที่4ช่วยเสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างเตียงอีก4เตียงนะฮะแล้วก็รันยาวๆเลยทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะอยู่แบบง่ายๆอยู่แบบสบายๆไม่ต้องสร้างกำแพงเลยนะ อ่ะเตรียมกับดักไป8อันเลยคนดูแล้วก็วางแหมะไปนะครับเราจะได้ใช้กระสุนน้อยๆหน่อยเพราะว่าเรามาเล่นแบบโซโล่นะครับไม่มีคลาสอาชีพอะไรที่แบบทุ่นแรงเราได้อะไรที่แบบประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะจังหวะนี้ อ่ะกับดักหมีนะครับทั้งหมด8อันทุกคนวางติดๆกันเลยฮะมันจะได้แบบเวลาหมีมันโดนเนี่ยมันจะได้สแต็กกันไปเลยทุกคน ฮะเสร็จแล้ว หมดแล้วฮะ ยิงล่อมาเลยคนดูเป้ง มาแล้วมาแล้วเหยื่อเรามันมาแล้ว นี่ฮะยืนแบบนี้เลย เป็นไง easy bro <laughs> แล้วก็เปิดกับดักต่อเขาดูระวังด้วยนะระวังหนีบตัวเองนะฮะจังหวะนี้ แล้วมืดไงทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยนะฮะ กระโดดไม่ขึ้นด้วย โดนเอาหมีโดนหมีตบเอาเรียบร้อยเกือบตกกับดัก โบมาโบมานี่หมาก็มาหมีก็มานะฮะ มาโบโอ้ไอโบฉลาดเกินไอโบ ต้องวิ่งกับฐานรอเช้าว่ะทุกคนหนีก่อน โอเคเช้าแล้วคนดูเราล่อหมีมาโดนกับดักต่อนะฮะ นี่ไงโดนไปดิเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟมันหน่วงนะครับมีใครเป็นบ้าง เซิร์ฟโคตรหน่วงเลยเมื่อวานอ่ะ มาเปิดไปเปิดไปเปิดกับดักล่อมาทีละตัวแบบนี้เลยทุกคน นี่ฮะ easy easy โอ้โห ไปกาโคตรตึง อ่ะเปิดต่อครับเปิดต่อ <laughs> วน loop ไปเราไม่อยากเสียลูกกระสุนเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ล่อมา นี่เลยเจ้าหมี เอ็งอ่ะคือเหยื่อเอ็งไม่ใช่ผู้ล่าผู้ล่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับเก็บหนังแบบชิวๆไปดิ นี่ฮะวนลูปไป เป็นไงทุกคนสบายปะ งูอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง มาเลยมานี่มานี่มานี่ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ ฟึบ โอเคไปเราไปช่วยเด็ก มาพาเด็กกลับบ้านที่เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เด็ก4คนแล้วฮะ <laughs> ง่ายปะ พยายามทำให้เร็วทำให้ไวนะครับช่วยเด็ก4คนสร้างเตียง4เตียงทุกคนอ่ะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปฟาร์มดันด้วยนะจังหวะนี้มา พามาฟาร์มดันเลย เนี่ยฮะง่ายจัดเลยดันเลเวล1มาลุ้นกันดูดิว่าจะได้อะไร อยากได้ไอเนี้ยอยากได้ปืน shotgun อ่ะอยากทำหมวกด้วยนะฮะ มาเคลียร์ไป ไรเฟิล1นัดนะฮะลูกโม่1นัดไหวชิวดันแค่เลเวล1เองจริงๆเราถ้าเรามีหมวกนะเราถือหอกไล่ตีได้เลยนะทุกคนคือแบบผ่านโคตรง่ายนะฮะ เพชรก็มีต้อง 2,500 เพชรนะครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาเคลียร์ทำไม <laughs> ดูดิ ตอนนี้เซิร์ฟ ping มากอ่ะ คนเล่น 2.5 ล้านอ่ะทุกคน แล้วช่วงนี้คือแบบพี่ไม่ได้ทำสถิติด้วยนะครับคือแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเซิร์ฟก็ lag เดี๋ยวเซิร์ฟก็หลุดนะฮะก็เลยปล่อยผ่านไปก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ย้ายบ้านด้วยไงพอถ้าพี่ย้ายบ้านเนี่ยมันจะไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวค่อย ทำลายสถิติตัวเองนะครับ 18,000 เนี่ยไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันนะฮะอาทิตย์นี้ไม่ว่างจริงๆว่ะทุกคนแค่แบบมาเล่นตัวแล้วก็เขาเรียกว่าแค่มาทำคลิปเล่นตัวทำวัน 1,000 วันเนี่ยก็แทบไม่มีเวลาแล้วฮะ ทำวันมาแจกคนดูนะจังหวะนี้ อ่าฮะ เห็นไหมง่ายปะจบแล้วมั้งอ๋อยังเหลืออยู่ข้างบน โอเคสวย โอเคสวยเปิดยังเขายังไม่เปิดหรอ โอเคน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะตรงนี้ ชุดสุดท้าย อือฮึ โอเคเปิดไฟดับด้วยฮะสังเกตง่ายๆเห็นไหม achievement เด้งด้วย ใครได้ไปก็โชคดีอยู่นะตัวนี้นะฮะมีเพชรแล้วก็ มีอาชีพไซบอร์กด้วยทุกคน ไปก็ขอบคุณสปอนด้วยนะครับสำหรับร้านโอลิไก่ตันนะฮะให้ไก่เพชรมาสำหรับการทำคอนเทนต์นี้นะครับก็คือเอามาแจก FC แจกน้องๆนั่นเองทุกคน ดูที่กล่องแดงได้แล้ววะ ขอเป็น shotgun ได้ปะ shotgun เฮ้ยเกาะแดงว่ะเกาะแดงก็ยังดีวะ ไปต่อ อ่ะ ตัดไม้ฮะ ตอนนี้ง่วงนอนแล้วทุกคน <laughs> ถ้าจะไม่ผิดคือตอนเนี้ยเวลาเนี้ยง่วงนอนมากๆนะครับคือมันตี 2แล้วไงพอดูมันตี 2แล้วอะ อ่ะเล่นมาถึงวันที่243ครับ มา โอ้โหตี 4ไปแล้วทุกคนตอนนี้ จะรู้อ่ะ มาฮะก่อนที่จะไป AFK เดี๋ยวขออนุญาตมาล่าแมมมอสก่อนละกันเพราะว่ามันขาดงาแมมมอสอีก1ชิ้นเราจะได้ใส่หมวกเท่ๆแล้วเว้ยทุกคน มันจะได้แบบนอนหลับนะฮะนอนหลับสบาย <laughs> ถ้ามันของไม่ครบเนี่ยมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างโอเคมาโอ้ติด ต่อปะเอ้ย drop ว่ะ drop สวยเลยสวยเลยอ่ะเก็บนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำหมวกใหม่ใส่กันทุกคนไป ทำหมวกดีกว่าครับ มา craft เลยนะฮะสำหรับหมวกตัวนี้หมวกเหล็กกันความหนาวได้ดีมากๆแล้วก็ป้องกัน damage ด้วยทุกคนหมวกใบนี้นะครับใช้งา2ชิ้นใช่ไหมใช้งาแมมมอส2ชิ้นแล้วก็ใช้หนังหมาธรรมดาอีก2ชิ้นนะครับก็จะได้หมวกใบนี้มาโคตรตึงนะฮะอ่ะ ไปทุกคน เราจัดงานวันเกิดให้กับ FC เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ได้เวลาดับได้เวลานอนของเราแล้ว <laughs> คือแบบว่าเล่นไปเล่นมาทุกคนแม่ง 7 โมงเช้าแล้วอ่ะโอ้โห สภาพไปเดี๋ยวหาอะไรมาบังก่อนทุกคน อ่ะบังไว้ครับกันแดดกันลมกันฝนนิดนึงนะอ่ะไปทุกคน นอนดีกว่าจังหวะนี้ และช่วงเวลานี้นะครับพี่ก็ได้ทำการ AFK เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะฮะก็วันเวลาผ่านไปผ่านไป ตอนนี้ก็อยู่ที่700วันแล้วครับ703วันนะฮะก็ ผ่านไปอีกสักประมาณชั่วโมงนิดๆก็ได้มาอีกแล้วทุกคนเวลาผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็สะสมวันได้ถึง800ใช่ไหม800วัน802วันแล้วฮะ เดินทางมาถึงวันที่900แล้วทุกคน <laughs> ไปกาสุดยอดปะ901วันฮะ โอเคครับตอนนี้ก็จะครบ 1,000 วันแล้วทุกคนเป็น 1,000 วันที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำเป็นที่สุดนะครับเพื่อที่จะแจกให้กับ FC ในช่อง Sii Play นั่นเอง <laughs> อ่ะแล้วเป็นจังหวะที่แบบว่าอาหารหมดแล้วตอนนี้คือพี่ยังหลับอยู่นะพี่ยังไม่ตื่นนะเนี่ยตอนเนี้ย นี่ฮะคือช่วงเวลาที่มันตุยเว้ยทุกคนเพราะว่าอาหารในมือหมดแล้วนะครับก็เดินทางมาได้วันที่ 1234 วันทุกคนเป็นไงตัวนี้สุดปะ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็ได้ออกจากหน้าตัวเกมมาอยู่หน้าล็อบบี้เว้ยทุกคน แล้วจำนวนวันที่เราทำได้นะครับก็คือ 1,234 วันนั่นเองนะครับแล้วบังเอิญนะครับเดินไปเช็ค ไอ้ร้านขายคาร์ดเว้ยทุกคนแล้วพี่ก็ไปเจอกับคาร์ดอาชีพที่เป็นไซบอร์กเว้ยทุกคนดูนี่ฮะ ไซบอร์กมาขายว่ะทุกคนแล้วรออะไรล่ะครับมีอยู่ 2,500 เพชร อย่างน้อยนะครับถ้าอัปเดตหน้าเนี่ยมันไม่มีตัวละครดีๆมาขายเนี่ยเพื่อนๆก็ยังมีอาชีพไซบอร์กให้ใช้งานอยู่นั่นเองทุกคนซื้อมาแล้วฮะอาชีพไซบอร์กสุดเท่ เหมือนเดิมทุกคนสำหรับ ID 1234 วันนะครับเหลือเพชรอีก 1,943 เพชรแล้วก็อาชีพไซบอร์กด้วยทุกคนเหมือนเดิมครับทุกคนเมื่อรับชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายอะไรก็ได้ตามด้วยคำว่า 99 คืนในป่าทุกคนก็สามารถลุ้นรับ ID นี้ได้เลยทุกคนนะครับอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ